สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบติดตามซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ ตอนนี้แนะนำเรื่องจิ๋วฉงจื่อนะคะ บุปผาเหนือลิขิตเลยค่ะ ไม่ดูนี่เดี๋ยวพูดกับคนอื่นไม่รู้เรื่องนะคะ เรื่องนี้ถือว่าสนุกมากๆเลยสำหรับใน episode นี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงความเลวนะคะ ของตัวละครที่มันโคตรจะชั่วๆอีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวโกงตัวใหญ่เบ้อเร่อเท่อในตระกูลโตแล้วกันเพื่อนๆ <laughs> แต่ถ้าพูดถึงว่าเลวที่สุดในเรื่องไหมก็ยังมีคนเลวกว่าไอ้เจ้าโตซือซูอีกนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ตัวคนนี้จะเลวอย่างไรกันบ้างค่ะในเรื่องนี้นะคะ บุปผาเหนือลิขิตเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวที่อยู่ในครอบครัวของนางเอกของพวกเรานะคะ ที่เป็นปีศาจตัวเล็กๆเนี่ยอย่างน้อยต้องมีใหญ่แม่เลี้ยงค่ะ ก็คือหวังอิงเฉียนะคะ ถือได้ว่าตัวนี้เป็นตัวแบบน่ารำคาญ เป็นปีศาจตัวเล็กๆที่คอยยุ่งวุ่นวายนะคะ จะทำให้นางเอกของพวกเราเสียชื่อเสียงแล้วก็เสียชีวิตอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ แต่ว่านะคะไอ้ตัวของแม่เลี้ยงเนี่ยค่ะ ก็ยุ่งอยู่แต่ในบ้านเท่านั้นนะคะ แต่ว่าไอ้เจ้าโตห้านะคะ หรือว่าลุงห้าเนี่ยแหละค่ะ ของนางเอกนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นปีศาจตัวใหญ่เพราะว่าตำแหน่งของเขานั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่าไม่ได้ต่ำค่ะ ตำแหน่งขุนนางอะเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยกลายมาเป็นประมุขของตระกูลโตคนปัจจุบันนี้เองนะคะ เขานั้นนะคะก็ต้องเข้าไปประชุมคณะแบบ ราชสำนักอะไรแบบนี้กับเหล่าขุนนาง แล้วก็พยายามจะดีดตัวเองขึ้นไปอยู่ในกลุ่มของคณะกรรมการแบบของนายเก๋ออะไรแบบนี้อยู่ในกลุ่มของคณะแบบเรียกว่าท่านราชเลขาธิการในคณะนั้นน่ะนะคะ ซึ่งเป็นเหมือนกับที่ปรึกษาแล้วก็ที่ขุนนางได้รับการไว้วางใจเป็นอย่างสูงจากองค์พระมหากษัตริย์หรือว่าทางด้านฮ่องเต้นั่นเองค่ะ จะได้อยู่เคียงข้างแบบจักรพรรดิเนาะเขาก็พยายามจะดีดตัวเองใหญ่เลยนะคะ ถ้าเขามีอำนาจมากขึ้นเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะคะ แย่แน่ๆแย่แน่ๆค่ะ เพราะสิ่งที่เขาทำมันมั่นใจได้ว่าเป็นความชั่วร้ายอันยิ่งใหญ่นะคะ เพราะว่าเขานั้นตั้งใจที่จะทำสิ่งเหล่านั้นอยู่แล้วนะคะ ขนาดขนมไอ้นั่นเพื่อนๆก็เห็นแล้วเนาะเขาเรียกว่าบัดจางแหมเรียกขนมบัดจางนี่ก็สอดสร้อยสอดไส้เป็นไส้ทองคำเลย เพื่อเอาไปติดสินบนเหล่าบรรดาขุนน้ำขุนนางคนอื่นๆนั่นเองนะคะแล้วก็เหล่าบรรดาลูกๆหลานๆเนี่ยแบบที่เป็นผู้หญิงหรืออะไรทุกคนจะต้องทำเพื่อตระกูลโตหมดเลย ก็คือต้องไปแต่งงานอะไรแบบนี้ไม่สนหน้าอินหน้าพรมนะคะ จะรักหรือไม่รักอะไรก็ตามค่ะ ไปยุ่งกับทุกเรื่องเลยนะคะ 16 ปีที่แล้วนะคะไอ้เจ้าลุงห้าเนี่ยค่ะไอ้โตห้าเนี่ยนะคะ ก็ผลักดันน้องชายของเขาน้องชายของเขาคือโตเจ็ดค่ะ หรือว่าโตซืออิงนะให้แต่งงานกับหวังอิงเฉียนะคะเพราะตอนนั้นพ่อของหวังอิงเฉียนั้นได้เลื่อนขั้นขึ้นมานั่นเองจะได้เอามาโปรโมตตัวเองเป็นหลักเลยนะคะไม่ได้คิดถึงใครคิดถึงตัวเองค่ะนี่หลังจากที่ท่านพ่อหวังนะคะหรือว่าพ่อของหวังอิงเฉียนั้นกลับมารับตำแหน่งใหม่เนี่ยค่ะอีกครั้งหนึ่งเขาก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นขุนนางขั้นที่4กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับพ่อหวังอะค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะก็ทำให้โอ้ยแต่แล้วจะให้หวังอิงเฉียวเนี่ยสนับสนุนไม่ให้เข้ามาเป็นอนุนะคะจะให้เข้ามาเป็นแบบฮูหยินใหญ่กันเลยทีเดียวค่ะแต่ไม่ได้จะช่วยใครต้องการจะช่วยตัวเองนะคะก็คือไม่ได้นึกถึงน้องชายไม่ได้นึกถึงใครแล้วค่ะนึกถึงตัวเองนะคะแล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะซึ่งเป็นต้นเหตุใหญ่ๆเลยที่บังคับทำให้ทางด้านของเจ้ากู่ซิวนะคะซึ่งเป็นท่านแม่ของนางเอกนั้นต้องอยู่ในภาวะที่เรียกได้ว่าเป็นภาวะเหมือนซึมเศร้าภาวะที่รู้สึกผิดหวังเสียใจกับการกระทำของโต้ซืออิงผู้เป็นสามีมากๆเลยนะคะสามีคือโต้เจ็ดนะเพื่อนๆเป็นลูกชายคนที่7เอาละทีนี้ก็คือไอ้บุคคลผู้นี้นะคะเลวมากๆค่ะโต้ห้าก็คือเป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลังนะคะเพื่อที่จะ สนับสนุนการแต่งงานใหม่นะคะเอาแม่เลี้ยงเข้ามาในบ้านมากที่สุดเลยค่ะ16 ปีต่อมานะคะตำแหน่งอย่างเป็นทางการของ โต้ซือซูก็ยิ่งใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆค่ะแล้วก็ไม่หยุดเท่านี้นะคะความทะเยอทะยานของเขานั้นมันก็ยิ่งใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆนะคะเขาก็เที่ยวมอบของขวัญให้กับขุนนางหลายๆคนเลยรอบๆเมืองหลวงเลยค่ะเพื่อนๆก็ของขวัญเหล่านั้นถือได้ว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ๆนะคะเขาทำสิ่งนี้เพื่อสร้าง connection ค่ะผูกมิตรกับขุนนางเพื่อนร่วมงานแล้วก็ แน่นอนว่าปูทางไปเพื่อความก้าวหน้าของตัวเองอีกแล้วแต่เขาก็อ้างว่าถ้าเขาก้าวหน้านั่นก็คือทำให้ตระกูลโต้นะคะก็ยิ่งใหญ่ด้วยนั่นเองค่ะก็เอาเป็นว่านะคะนอกจากจะไปใส่รองเท้านะคะใส่เกือกกับเรื่องของน้องชายที่ต้องแต่งเอาผู้หญิงคนอื่นเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ยก็ยังไปยุ่งวุ่นวายกับลูกสาวของผู้เป็นน้องชายด้วยนะคะนั่นก็คือไปยุ่งกับคู่ครองของนางเอกของพวกเราแล้วก็ยายไอ้โต้หมิงด้วยนะคะแบบแต่อย่างไรก็ตามค่ะยายโต้หมิงนะคะก็เป็นลูกเป็นพี่น้องคนละแม่กับนางเอกของพวกเราซึ่งได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะคะจากยายหวังอิงเฉียนั่นเองค่ะยายหวังอิงเฉียก็ยังไม่สามารถจะมีลูกชายให้กับตระกูลโต้ได้นะคะเหมือนตระกูลโต้นั้นก็ถูกคำสาปเช่นเดียวกันว่าจะต้องสูญพันธุ์อะไรประมาณเนี้ยซึ่งก็สร้างความเขาเรียกว่าอะไรดีนะสร้างความแบบเครียดให้กับไอ้โตห้าเช่นเดียวกันนะคะทำให้มันต้องรีบรีบรีบหาแบบอำนาจมาเยอะๆนะคะแล้วก็อยากจะมีลูกมีหลานเยอะๆเช่นเดียวกันค่ะทีนี้นะคะทั้งคู่เนี่ยจริงๆแล้วยังมีแม่อยู่นะคือแม่ของ พ่อของแม่ของพ่อของนางเอกเนี่ยค่ะก็คือท่าน ฮูหยินผู้เฒ่าซุยนั่นเองนะคะซึ่งฮูหยินผู้เฒ่าซุยก็มารับนางเอกไปเลี้ยงเนาะ ในชาติใหม่ที่นางเอกของพวกเราได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาในตอนที่เป็นเด็กๆนะคะแต่ว่านะคะก็พบว่าลูกชายสองคนนี้ของนางก็เป็นแบบลูกชายที่ชั่วร้ายเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าสามีเลี้ยงดูมาด้วยทัศนคติที่ไม่ถูกต้องนั่นเองค่ะก็ดูแล้วก็มีความขุ่นเคืองนะคะทำให้เกิดรอยร้าวระหว่างท่านแม่ก็คือท่านย่าท่านหูหยินผู้เฒ่าซุยนะคะก็ไม่ยอมใช้แซ่โต้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะถือได้ว่าก็แน่มากจริงๆเช่นเดียวกันสำหรับท่านย่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตระกูลซุยเองเป็นตระกูลที่มีรากฐานบัณฑิตมาช้านานนะคะเพราะฉะนั้นก็ได้รับการนับหน้าถือตาค่ะท่านย่าก็แยกไปอยู่ที่เรือนที่สวนนะคะเรียกว่าเรือนสวนนะตรงนั้นเองแล้วก็ทิ้งไอ้ตัวที่อยู่ในเมืองหลวงเนี่ยให้กับไอ้ลูกชายที่ไม่เอาไหนของนางสองคนแล้วกันใช้คำว่าไม่เอาไหนในใจนางนะคะทีเนี้ยทางด้านของความสัมพันธ์เนาะเกิดขึ้นมามีความล้าวฉานได้อย่างไรก็เนื่องจากท่านผู้เฒ่านะคะชุยนะคะท่านฮูหยินผู้เฒ่าชุยนั้นต้องแต่งงานเข้ามาที่ตระกูลโต้เนี่ยตามคำสั่งของท่านพ่อท่านแม่นะคะของท่านผู้เฒ่าเช่นเดียวกันแล้วว่านะคะไอ้ท่านปู่เนี่ยค่ะที่คนที่แต่งงานกับท่านฮูหยินผู้เฒ่าซุยนั้นเป็นคนเสเพโคตรๆเลยนะคะทำให้แบบเขาเรียกได้ว่าอะไรดีทำให้ผู้หญิงเยอะแยะไปหมดมีมนทินนะคะแล้วก็ยังเอาสินเดิมของทางตระกูลซุยก็คือของท่านฮูหยินผู้เฒ่าซุยนั้นไปใช้อีกด้วยนะคะแม้กระทั่งนะคะมาเอาตัวถั่วเหนียงนะคะซึ่งเป็นสาวใช้คนสนิทของท่านฮูหยินผู้เฒ่าซุยเนี่ยค่ะก็เอามาคือเรียกได้ว่าปั้มแล้วกันเนาะก็เอามาเป็นคือเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะก็เอามา แบบโดนข่มเหงด้วยอย่างไร้ความปราณีเลยนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยในตอนนั้นนะคะที่กำลังจะข่มเหงอยู่เนาะคือท่านฮูหยินผู้เฒ่าซุยเห็นนะคะก็เลยเอาแจกันอันใหญ่ไปทุบหัวค่ะช่วยถั่วเหนียงนะคะแต่หลังจากนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือกลายเป็นว่าท่านฮูหยินผู้เฒ่าก็ถูกครอบครัวตระกูลโตเนี่ยประนามหยามเหยียดใหญ่เลยว่าทำร้ายสามีของตัวเองนะคะกลายเป็นผู้หญิงเลวค่ะกลายเป็นผู้หญิงเลวในสายตาของทุกๆคนแล้วก็เลยได้รับการลงโทษว่าถูกส่งไปนะคะอยู่ที่บ้านนอกอะค่ะอยู่ที่เรือนสวนเหมือนกับภรรยาที่ถูกทอดทิ้งนะคะก็เลยทำให้ท่านก็ไม่สนไม่แคร์เช่นเดียวกันแซ่ตรงแซ่โต้อะไรก็ไม่ใช้เช่นเดียวกันนะคะข้าแซ่ซุยค่ะบอกคนอื่นไปแบบนี้เลยนะคะสิ่งที่ทำให้ท่านย่านะคะเสียใจที่สุดก็คือไอ้เจ้าลูกชายเนี่ยค่ะเจ้าโตห้าเนี่ยนะคะที่ตอนนั้นมีสติสัมปชัญญะแล้วก็กล่าวหาตัวเองอ่ะพูดว่าเป็นแบบเพราะว่าท่านแม่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเธอนางนั้นไม่คู่ควรที่จะเป็นแม่ด้วยซ้ำโอ้โหค่ะก็ทำให้ ท่านย่าของพวกเราก็ไม่ประทับใจไอ้ลูกชายคนนี้แล้วก็ยังรู้สึกรังเกียจเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วก็เรียกว่าไอ้เนี่ยพวกเนี้ยลูกชายทั้งคู่เลยทั้ง5ทั้ง7นะคะเป็นคนสารเลวเหมือนพ่อของพวกเขานั่นแหละดังนั้นก็ไม่ควรที่จะต้องมาติดต่อกันโต้ตอบกันอะไรเงี้ยคือมันอยู่ในจุดที่แบบไม้แก่เกินไปไม่มีทางที่จะสอนได้นั่นเองค่ะจากมุมมองนี้นะคะก็ทำให้ไอ้เจ้าโตห้าเนี่ยนะคะมันก็ไม่ชอบท่านย่าของพวกเราเช่นเดียวกันคือไม่ชอบแม่ของตัวเองค่ะเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยมันก็ติดพ่อมันอย่างกับอะไรดีเลยนะคะแล้วต่อมาเนี่ยตัวเองเมื่อไม่สามารถประสบความสำเร็จในการแต่งงานได้คือไม่มีทายาทสักคนเลยแล้วภรรยาเองก็ตายทั้งคู่เลยนะคะดังนั้นมันก็ไม่โทษตัวเองค่ะไอ้โตห้าเนี่ยนะคะมันตัดสินใจโทษน้องโตเจ็ดค่ะคือน้องชายของมันหลังจากที่มันได้เป็น ตำแหน่งที่เป็นหัวหน้าของตระกูลโต้เรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยเริ่มแผนการที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆโดยที่มันไม่ใช้ตัวมันเป็นเครื่องมือค่ะมันไปใช้อุปกรณ์เขาเรียกว่าอะไรใช้ทรัพยากรที่น้องชายมีก็คือโต้เจ็ดนะคะโต้เจ็ดซึ่งเป็นท่านพ่อของนางเอกของพวกเราเนี่ยแหละแต่ว่านะคะในขณะที่ตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยของตระกูลโต้นะคะคือของไอ้โต้ห้ามันดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าชื่อเสียงของตระกูลโต้เนี่ยมันกลับเริ่มแย่ลงเรื่อยๆเช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่ท่านย่าหรือว่าท่านฮูหยินผู้เฒ่าซุยจะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้คนเนี้ยมันเป็นลูกชายที่ชั่วร้ายนะคะเอาละอันนี้ก็คือเรื่องแบบมันๆในครอบครัวเลยค่ะทีนี้มาเลวข้างนอกบ้างนะคะเลวระดับแบบประเทศบ้างค่ะไอ้เจ้าโต้ซือซูเนี่ยนะคะโต้ห้าเนี่ยค่ะก็ไม่ได้มีบทบาทที่ดีนะคะซึ่งตัวของเขานั้นน่ะก็คือ ไม่คือยังไงดีคือดูเหมือนว่าเขามีความแค้นกับทางด้านติ้งกัวกงอยู่แล้วใช่ไหมคะก็ติ้งกัวกงนั้นตระกูลเจียงอะค่ะเพื่อนๆคือความอิจฉาริษยาเนาะตระกูลโต้โดยการนำของไอ้เจ้าโต้ห้าเนี่ยนะคะมันก็แบบ คืออยากจะสร้างผลงานใหญ่ๆขึ้นมาค่ะด้วยความที่ตัวเองนั้นไม่ได้เลื่อนขั้นนะคะให้มีชื่อเสียงให้มีตำแหน่งใหญ่โตสักทีหนึ่งดังนั้นแล้วถ้ามันสามารถจะสร้างนะคะสร้างปรากฏการณ์อะไรมาได้เช่นล้มช้างได้มันก็จะทำให้ตัวมันนั้นเข้าไปอยู่ใน สายตาขององค์จักรพรรดิได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น ใครที่ใหญ่ที่สุดใครที่มันสามารถจะแบบ ทำเป็นคลื่นใต้น้ำได้มากที่สุดเพื่อจะให้เกิดเรื่องความแบบโกลาหลขึ้นในเมืองหลวงได้มันจะได้แสดงฝีมือได้นั่นก็คือการจัดการกับติ้งเป่ยอ๋องหรือว่าตระกูลเจียงซึ่งเป็นตระกูลลุงนะคะตระกูลลุงของพระเอกของพวกเรานั่นเองค่ะดังนั้นแล้วนะคะพอเกิดเหตุการณ์ที่แบบต้องมีการเขียนร้องเรียนนะคะว่าให้สงสัยติ้งเป่ยอ๋องว่าเป็นกบฏบ้าง ต้องทำเกินกว่าเหตุบ้างให้ได้รับโทษบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งคนเหล่านั้นทั้งหมดเป็น connection ของไอ้เจ้าโต้ห้าหมดเลยเพื่อนๆ ดังนั้นแม้กระทั่งจักรพรรดินะคะ ในเวอร์ชันละครก็ยังเรียกไอ้เจ้าโตห้าเนี่ยเข้ามาเลยค่ะเห็นไหมแผนมันสำเร็จแล้วเนาะก็คือความโกลาหลนั้นทำให้มันได้มีโอกาสไปโดดเด่นยืนต่อหน้าจักรพรรดิแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นการถูกตำหนิจากองค์จักรพรรดินะคะ แต่ก็ถือได้ว่ามันก็ทำสำเร็จเช่นเดียวกัน เพราะแต่ก่อนมันก็ไม่ได้เข้ามาอยู่แบบเผชิญหน้ากับท่านองค์จักรพรรดิแบบนี้นะคะ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงในชาตินี้ของไอ้เจ้าโต้ห้าก็คือว่าในการถูกเรียกเข้ามานะคะ ต่อหน้าพระพักตร์โดยแบบส่วนตัวในครั้งนี้ก็คือท่านองค์จักรพรรดิบอกว่าตอนนี้ก็คือยังไม่อนุญาตให้เขานั้นเข้ามาเป็นกรรมการคือเป็นคนคนหนึ่งในคณะรัฐมนตรีได้นะคะ ในขณะนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ยังมีการนะคะองค์จักรพรรดิแย่ถามเขาไปว่าแล้วควรจะจัดการกับซ่งโม่อย่างไรในตอนนี้นะคะ หวานจะเรียกพระเอกว่าซ่งโม่นะเพื่อนๆซ่งมั่วไม่รู้มาจากไหนนะคะ ในศัพท์ไทยเป็นมั่วใช่ไหม เราเรียกซ่งโม่ดีแล้ว MO เองเพื่อนๆ SONGMO นะคะ มันจะเป็นมั่วไปได้ไง <laughs> แต่ว่าเราอ่านแบบภาษาอังกฤษแล้วกันนะคะเราก็ไม่รู้อาจจะแบบภาษาจีนอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้เนาะหวานก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องภาษาจีนนะคะเอาล่ะทีนี้ค่ะทางด้านของ เจ้าโต้ห้านะคะเราก็ได้เห็นแล้วว่าก็คือยังได้พูดนะคะมีการเหน็บแนมตระกูลเจียงซึ่งตระกูลเจียงนั้นเป็นตระกูลแม่ของทางซ่งโม่ของพระเอกของพวกเรานะคะแต่อย่างไรก็ตามเขาก็ยังปิดท้ายว่าเขาก็ไม่ได้สนับสนุนให้จัดการกับซ่งโม่ในตอนนี้คือพูดให้ปล่อยซ่งโม่ไปต่อหน้าองค์จักรพรรดินั่นแหละเพราะว่าไอ้เจ้าโตฮาเนี่ยนะคะมันก็อยู่เป็นนั่นเองค่ะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะตระกูลเจียงนั้นไม่ได้ถูกฆ่าทั้งตระกูลเหมือนเมื่อชาติที่แล้วแล้วค่ะแต่ว่าถูกเนรเทศนะคะแล้วส่วนซ่งโม่เองก็ถูกไล่ออกจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการคือไม่ต้องเป็นแม่ทัพอะไรอีกต่อไปแล้วนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่องค์จักรพรรดิเองก็เห็นด้วยค่ะแล้วก็ในท้ายที่สุดแล้วองค์จักรพรรดิเองก็ยังคงใส่ใจกับความจริงที่ว่าซ่งโม่นั้นมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นเจตจำนงของฮ่องเต้ที่จะยังไม่ฆ่าคือจริงๆฮ่องเต้ก็เหมือนจะเป็นคนที่มีความ จิตใจดีนะเพียงแต่ว่าแบบอยู่มานานแล้วในแวดวงของราชสำนักแล้วมีแต่คนมาเป่าหูนะคะแม้กระทั่งตระกูลว่านนะคะซึ่งเป็นตระกูลที่ ตระกูลฮองเฮาองค์ปัจจุบันเนี่ยนะคะด้วยความที่ตระกูลเจียงของ ยังไงดีจะเรียกว่าตระกูลของติ้งกัวกงอะค่ะคือเขายิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะมันก็ไป ขัดแข้งขัดขาขัดลูกหูลูกตาของตระกูลว่านนั่นเองค่ะ คือติ้งกัวกงนี้ก็เป็นเหมือนเพื่อนแบบเป็นเพื่อนสนิทของทางฮ่องเต้ด้วยเป็นทั้งเจ้านายลูกน้องนะคะแล้วก็เป็นทั้งเพื่อนที่สนิทแล้วก็เป็นคนที่ไว้ใจมาตั้งแต่เด็กเนาะทำให้ตระกูลว่านนะคะที่มาแต่งงานเป็นฮองเฮากับทางด้านขององค์จักรพรรดิเนี่ยมันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นมาเป็นตระกูลอันดับหนึ่งไม่ได้ไงมัน มีติ้งกัวกงเนี่ยแบบขวางๆอยู่นั่นเองนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะแล้วแผนก็จริงๆมีคนลงขันเยอะนะคะสำหรับกรณีการเสียชีวิตของท่านติ้งกัวกงของพวกเรานะคะเอาไว้ค่อยแยก episode แล้วกันเพราะว่าเรื่องนี้ตัวละครเยอะมากค่ะเพื่อนๆเยอะมากจริงๆนะคะเดี๋ยวเล่าไปเยอะๆเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ก็พยายามจะเรียกให้สั้นลงนะคะเจ้าโตฮานี่คือลุงของนางเอกที่โคตรเร็วๆที่เราเห็นแล้วเราอยากจะเข้าไปหยุมหัวเลยนะคะหยุมหัวหยุมหัวเลยค่ะแล้วก็เป็นคนที่แบบนี่แบบขี่ม้าไปเชิดๆหยิ่งๆเนาะไปที่กองกำลังทหารที่ตั้งค่ายอยู่ที่ชายแดนนะคะซึ่งเคยเป็นของท่านลุงของพระเอกมาก่อนเนี่ยก็คือไปแล้วก็ปลดอาวุธของพวกเขาแล้วก็ไล่ไปทำไร่ทำนากันหมดนั่นน่ะเพื่อนๆเรียกว่าปลดอาวุธหมดแล้วนะคะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวโดนแน่ๆไอ้คนนี้นะคะเอาล่ะก็นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะเพื่อนๆก็คงจะได้ไอเดียว่าไอ้เจ้าโต้ห้าเนี่ยมันเลวร้ายขนาดไหนนะคะแน่นอนว่าจุดจบไม่ดีค่ะตายแน่นอนแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปตรงนั้นเดี๋ยวมันจะต้องมีเรื่องราวที่มันก่อเรื่องใหญ่อีกนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะประเด็นกันใน episode ต่อๆไปอีกทีหนึ่งนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ